โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ป้าทองเพิ่นกำลังขายกระปุ่นพี่น้องกำลังแล้วเนาะ เฮ็ดน้ำกระปุ่น ยังฮ้อนๆอยู่เลยเนาะ กับสาวซุยเราขายกระปุ่นอยู่ เพิ่นกำลังขายกระปุ่นอยู่เนาะพี่น้อง บรรยากาศวุ่นวายแฮงเนาะตอนนี้ เออ <laughs> สนั่นหวั่นไหวเนาะ
นั่งย่อไปยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายลั่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลังๆ จัดการอยู่เนาะพี่น้อง กำลังสิเสิร์ฟอาหาร ข้าวปุ้น อันนี้เป็นน้ำข้าวปุ้น สบายดี แซ่บอยู่บ่กระปุ้น
สบายดี อยู่เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บสบายดี
โดย
กินตีนไก่ แซ่บนี่เหรอหลังเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังกินกระปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปให้มันหนัก กินไม่หลัง
อันนี้บ่ทันได้ผักอีเลิศบ่ สบายดีตรงคอม
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เป็นได้นำกระปุ่นแซ่บอยู่บ่
อืมคุณแทบมือแทบแทบ
อันนั้นแม่น้องคอมเนาะเพิ่นนั่งอยู่มุมเลย
ปุ่นกันเด้อ
วันนี้กินข้าวเที่ยงสามัคคีอยู่เพื่อนในหลัง อาหาร หลากหลายแนวอยู่
มีปลาขัวปลาหมึกเนาะพี่น้องแล้วก็
ขวปลาหมึกนี่ ปลานิ่นแน่ขับปุ้น ครบชุดขนาดครบชุดเลยมันเนี่ย
อย่าเพิ่มไปลูกอย่าเพิ่มไป
คอยเด้อคอยเด้อ
บ่บ่กินเนาะ
สองวงเนาะพี่น้อง แต่บรรยากาศตอนนี้ฮ้อนหลายเนาะแดดแห้งแห้ง พัดลมก็บ่มีเนาะพี่น้อง
ทอดแห้ง
มีแต่พัดลมใหญ่
อากาศฮ้อนหลายเหื่อย่อยเหื่อหยั่งเนาะ
พัดลมใหญ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้า
ข้าวนำกันเด้อ
อันนี้เป็นป้าเนาะพี่น้อง มีแต่ป้ามีแต่หญ้ามีแต่อันนั้นเนาะ
กินข้าวสามัคคีนำกันเด้อ
กินข้าวสามัคคีอยู่กันไอ้หลังพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ไอ้หลัง ตาม น้องหนอกกับน้องอ้อยเนาะพี่น้องกำลังกินกระปุ่นอยู่เนาะกระปุ่นเฮาก็ยังหลายพี่น้องไผบ่พอก็เติมได้เนาะ พร้อมเสิร์ฟตลอดเนาะกระปุ่นเฮา
สบายดีพี่น้องรอบสองกินข้าวปุ้นพี่น้องแซ่บแซ่บน้ำข้าวปุ้นเลย
ซอซุยเพิ่นกำลังกินกระปุ่นพี่น้อง
หลาย
อ่าสบายดีนะไอ้ลอง อ่ะ
มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมไอ้ลองพี่น้องเพิ่นกินกระปุ่นเนาะแซ่บบ่ไอ้ลอง ไอ้ลองนะเราหมักกระปุ่นอยู่แล้ว
แกงว่าแซ่บบ่จักเข้ม
ก็มาเข้มกับเข้มเลยนะ
ล้างมือเด้อ อืมแต่ที่แหละ พอดีพอดี
อืม
เออ อืมขอบใจขอบใจโอ้
เจมกินบ่เจม
อ่ะ น้องเจมส์กินตีนไก่ฮะ
อืม
กินแหลกกับเพชร
<laughs>
อืม โอ้นางก็นางแบบใหญ่ๆเอาลงไป
ใหญ่พายหนังบ่
เออใหญ่ผ้าหนัง แซ่บนี่เหรอหมายพี่น้องเอ้ยเบิดสองจานที่สองเลยก็ได้
แซ่บบ่ <laughs> จานที่สอง
อืม
บ่พอเติมได้นี่ยังเต็มอยู่เลย
เออมาขยันแล้ว พักมือก่อนยังอิ่มอยู่
เป็นยังไงทั้งนี่
สุดยอดสุดยอดทั้งนี้แทบคักคักคักนี่มีครบชุดเลย
แซ่บบ่
ครับครับครับ ทั้งปลาหมึกทั้งกระปุ้นทั้งปลาทั้ง ครบชุด ครบชุด
ขอบมก
ครบ
อืม
ขอบใจหลายๆหลัง
สุดเนาะ
ใจไรเดอร์ลังเลยฮักฮอดนั่นนี่นะ
เอ้ย
<laughs> บ่มีแอร์
เออ
เลี้ยงให้เลือกเกลือให้อิ่มให้ร่ำให้รวย
แอร์บ้านเฮาหูมีไหม
โอ้ยขอบใจ
อืม
พอเห็นยังคือเหียแท้ อันร่ำรวยกับไล่รวยไล่รวยเลย
เนาะ ให้จะร่ำรวยอย่างเดียวเนาะตายแล้วเหรอ
ให้ลังร่ำรวยร่ำรวย เออเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
ให้จะร่ำนะบ่บ่
นี่
ยินบ่ลัง
สบายดีพี่น้องแหละมื้อนี้ก็มาฮอดเพื่อนไอหลังอะได้
อืม มาฮอดเทือน
มากินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
อืม
ง่ายนะไอ้หลัง
อืมยายเงิงนี่มาฮอดพี่แล้วกับ
ไอ้เงื่งบ่ล่ะ
น้องอีนี่แหละอืม
น้องอีก็มา
มันได้ยายเงิง
เงื่งเงื่ง ไอ้เงื่ง
แล้วก็ญาแล้วก็น้องคิงเนาะ
ยายเงิง มากินกะแซ่บหลาย
แซ่บบ่เย็นนี่
มีพี่มีน้องมากินมีข้าวปุ้นบ่มีปลา
หลายอย่าง
เออหลายอย่างหลายแนวเออ ที่
กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้พี่
กินเออ
แต่
น้อง
เออมากินข้าวเที่ยง
บรรยากาศมันหักอบอ้าวแน่เนาะ
เออ
<laughs> หักค้อนมื้อนี้
บ่มีผัดลม
<laughs> จะได้บ่มีพัดลม
อืม
ขาดพัดลม
ว่าพัดลมตัวเดียวเขาจะเปิดเกรงใจ
ขอบมกขอบใจอ้ายหลังเด้อที่มาเลี้ยง
โดย
ให้อิ่มให้เต็มเบิดสุอันสุแนวแหละเออ
โดย
เออเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
กินยังน้องอี บ่
น้องอี
กินยังอะนะ
สบายดีลูก สบายดีลูก <laughs> กินตีนไก่ น้อง
ขอบพระคุณละลายเจ้าภาพเนาะ
<laughs> โดย
มันชีตก
ตอนนี้ก็ มาครึ่งทางแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดเลยเนาะขายกระปุ่นกะมื้อนี้กะ น้องมีเราเติมเนาะพี่น้อง
หมอน้ำ
พูดใกล้ๆสิเบิดแล้วบ่
มาแม่ลง
มากันพวกมาแหละก็ลงไป
ห่อนทั้งเงินเฮือ
ห่อนแห้งเลยพี่น้องตอนนี้มันก็กินแล้วแล้วเนาะ
บรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลยเออ
กินแล้วแจกใจเบิด
เฮือแตกเลยอ่า
เรือเตากล้วย
ร่ำมาด้วยให้ไล่ด้วยเอากับพ่อ บอกร่ำด้วยเพิ่นเพิ่นกินหูเพิ่น
ร่ำรวยแล้วกินหูบ่
กินหูต้องหาตะล่ำว่าซั่น
ว่าว่าเออว่าจะรวย
ไล่บ่ให้
ว่าจะรวยกับพ่อเนาะ
อ่า
ร่ำหมายว่า
บ่ให้ว่า ให้มากให้ร่ำรวยร่ำรวย ให้ต้องป้อนปากแน่ว่าซั่นนี่
ไปหาว่าแต่ล่ำบ่
บรรยากาศวุ่นวายแห้งเนาะพี่น้อง หลายคนเนาะเพิ่นกินแล้วแหละแหละ
บ่มันเราไม่บ่
ผู้อื่นรวยบ่ให้ให้แตะล่ำว่าซั่น
โชคมัน อยู่ดีมีแห้ง
เสือร่ำรวยรวยเถื่อนเนาะ
ที่ ที่มีพญาแล้วอันนี้ขอบใจอ้ายลั่งไอ้ เนี่ยผู้เลี้ยงผู้เบิ่งแยง
ขอบคุณขอบใจเด้อ
ผมขอบใจหลาย
แม่ แห้งบาทนี่นะ
อ่า
นี่คือสิคุ้นเคยอยู่เนาะผมพ่อแม่พี่น้องเป็นอันนั้นเนาะเป็นซ่องของพ่อใหญ่ล่างคนบ้านนอกเนาะ
เราก็บ่เป็นดอกบ่เคยว่าเลย
อ่า
มากินอิ่มได้ขอบมุกขอบใจหลาย
ขอบใจถึงหน้าเนาะ
โดย
หน้าใหญ่ใจดีกะขอบใจ เลย
เว้าโลกผู้เว้าเป็นนะ
เป็นเบ้าให้พ่อเป็นแน่
เป็นว่า
ให้ร่ำให้รวยแล้วบ่
อ่า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้มั่งให้มีแล้ว
โดย โดยสาธุเนาะให้หาเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอามาต้มยำ
ไอ้ลัง
อะไรเนาะ
อีทิ้งกิน
และก็หน้าใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตา
ใส่อันนี้ไร
คนจน
บรรยากาศอบอุ่นแฮงเนาะพี่น้องมีแต่
ขอขอบใจหลายๆสบาย
สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้องสาวซุยเป็นมือกล้องมื้อนี้ กินอิ่มกินเต็มบ่สุขุสุคนเนาะจนได้ห่อ
โดย
<laughs> กินอิ่มกินเต็มลายมื้อนี้เนาะ
รถซบเรือ
เออ
สบายดี กินอิ่มกินเต็มจนได้ห่อเมื่อมาเด้อขอขอบใจเด้อนายหลังเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อจ้า
เออ สาวซุยมาเป็นมือกล้องให้ซุเพิ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนน่ะ
ล้างถ้วย
มือกล้องเนาะบ่เห็นหน้านะเจ้าไอ้หลังเลย ตอนนี้มาซอยน้องอ้อยกับน้องนก ล้างจานอยู่พี่น้อย พี่น้องบอกพี่บอกเนาะ เมาแดดแห้ง
กินแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเนาะเป็นอันว่าจบงานบัดนี้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเบิดสุขุสุคนเลี้ยงเลือกก็อิ่มเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย ขากล้องก็บ่มีเนาะคันมีสาวซุยก็สิไปล้างซอยเพื่อจะได้ตั้งให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้ขากล้องก็บ่มีสองสาวเพิ่นล้างสองคนตากแดด
จ้องมีบ่ จ้องจ้องจ้องใหญ่นะ
คนละลายเจ้าภาพเนาะ
<laughs> โดย ตอนนี้ก็ มาครึ่งทางแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดเลยเนาะขายกระปุ่นกะมื้อนี้กะ น้องมีเราเติมเนาะพี่น้อง
หมอน้ำพูดใกล้ๆสิเบิดแล้วบ่ ไปหาว่าแต่ละ
บรรยากาศวุ่นวายแฮงเนาะพี่น้องหลายคนเนาะเพิ่นกินแล้วแล้วแหละ
ผู้อื่นด้วยบ่หายให้ตลาด
มันอยู่ดีมีแห้ง ที่ที่มีพญาแล้วขอบใจไอ้ลั่งไอ้ เนี่ยผู้เลี้ยงผู้เบิ่งแง่ง
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลาย
นี่คือสิคุ้นเคยอยู่เนาะผมพ่อแม่พี่น้องเป็นอันน่ะเนาะเป็นซ่องของพ่อใหญ่ล่างคนบ้านนอกเนาะ
มากินอิ่มได้ขอบขอบใจหลายๆขอบใจถึงหน้าเนาะ
โดย
ใจดีกะขอบใจ เลย
เว้าโลกผู้เว้าเป็นนะ
ให้ร่ำให้รวยแล้วบ่ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้
โดย โดยสาธุเนาะให้อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอะไรเนาะ
และก็หน้าใหญ่ใจดีเพิ่นที่เมตตา คนจน
บรรยากาศอบอุ่นแฮงเนาะพี่น้องมีแต่
ขอบใจหลายๆสบาย
สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้องสาวซุยเป็นมือกล้องมื้อนี้ กินอิ่มกินเต็มบ่สุขุสุคนเนาะจนได้ห่อ <laughs> กินอิ่มกินเต็มลายมื้อนี้เนาะ
รถซบเรือ
เออ
ไปดี กินกินเต็มจนได้หอมเมื่อมาเด้อ
เออ
ขอบใจเด้อหน้าหลังเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อจ้า
สาวซุยมาเป็นมือกล้องให้ซุเพิ่น ล้างถ้วย
มือกล้องเนาะบ่เห็นหน้านะเจ้าอ้ายลั่งเลย ตอนนี้มาซอยน้องอ้อยกับน้องนก ล้างจานอยู่พี่น้อยพี่น้องบอกพี่น้องเนาะ เมาแดดแฮง
กินแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเนาะเป็นอันว่าจบงานบัดนี้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องบ่สุขุสุคนเลี้ยงเลือกก็อิ่มบ่สุคนพี่น้องเอ้ย ขากล้องก็บ่มีเนาะคันมีสาวซุยก็สิไปล้างซอยเพื่อสิได้ตั้งให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้ขากล้องก็บ่มีสองสาวเพิ่นล้างสองคนตากแดด
จ้องมีบ่ จ้องจ้องจ้องใหญ่นะ
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้แขกเข้ากันได้เมื่อเบิดแล้วเนาะ ขอขอบใจนาบุญธรรมหลายๆเด้อที่คอยสนับสนุนส่องอ้ายลั่งมา โดยตลอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้ายลั่งเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอขอบใจ
โดยพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามส่องอ้ายลั่งเลยเด้อฝากกดติดตามส่องอ้ายลั่งเลยเด้อ
โดยขอโทษหลายๆเด้อนาที่บ่ได้ห้องยิงขอบคุณ
โอ้ยเด้อเอ้ยที่ว่าขอโทษหลายๆเด้อบ่ได้เอิ้นหน้ากินข้าวปุ้นเพราะว่าเอาน้องบุ้มอยู่ตาราง